สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยประเด็นทางการเมือง จะนำความคิดของสองอาจารย์นะครับท่านหนึ่งก็คือดร.นิธิเอียวศรีวงศ์ซึ่งได้เขียนเป็นบทความตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์มติชน รายวันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน ก็มีมุมมองความเห็นของท่านอาจารย์เกษียณเตชะพีระนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่ ได้พูดถึงได้วิจารณ์ถึงท่าทีของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่มีการนัดประชุมกันที่สวนลุมพินีล่าสุด เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ได้พูดถึงบทบาท ของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะฝ่ายค้านในปัจจุบันด้วยซึ่งก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับวันนี้เราก็จะลอง นำมาถ่ายทอดกันดูว่าทั้งสองท่านนั้น มองสถานการณ์การเมืองผ่านตัวละครสำคัญ ไว้อย่างไรกันบ้างนะครับอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นั้น ได้เขียนบทความเรื่องคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยนะ อาจารย์นิธิบอกว่ามีกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือเรื่องการเคลื่อนไหวแก้ไขมาตรา 112 นะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนที่มีความคิดความเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องของการรณรงค์เคลื่อนไหวแก้ไขดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อมีการแสดงท่าทีที่ชัดเจนจากพรรคเพื่อไทย ที่จะไม่สนับสนุนการแก้ไข มาตรา 112 นั้น ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ทำให้เห็นชัดนะครับว่าความคิดความเห็นของกลุ่มที่รณรงค์ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นมวลชนคนเสื้อแดงอยู่ด้วยกับพรรคเพื่อไทยนั้นดูจะเห็นกันไปคนละมุม จากท่านนิธิเอียวศรีวงศ์ก็ได้เขียนในบทความประเมินสถานการณ์นะครับว่าก็เห็นได้ชัดว่าทางกลุ่มที่ถือว่าเป็นมวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทยจนกระทั่งสามารถชนะเลือกตั้ง แล้วก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นดูจะมีความเข้าใจต่อการแสดงออกหรือว่าการประกาศท่าทีของพรรคเพื่อไทย นะแล้วก็อาจารย์นิธิก็ดูจะประเมินนะครับว่าคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการยอมจำนนหรือว่าการสลัดไม่หลุดออกจากพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าดูจะชื่นชมว่าเป็นท่าทีที่มีการตรึกตรองที่ชาญฉลาดด้วยซ้ำไป แล้วก็มองว่ามวลชนเหล่านี้ก็ดูจะพินิจพิเคราะห์ ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นมวลชนคงจะไม่มีทางเลือก นะถ้าหากว่าไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วไปเลือกทางอื่นนั้นเนี่ยก็คงจะยังไม่มีช่องทางที่จะให้ทำอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเกิดไปแตกแยกกับพรรคเพื่อไทยนะก็กลายเป็นว่าอาจจะมีขั้วที่อยู่ตรงข้ามนั้นกลับขึ้นมามีอำนาจอันนี้ก็จะเป็นผลที่จะเสียหายต่อมวลชนเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะประคับประคองที่จะต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยต่อไปก็ดูจะเป็นปัญหาเฉพาะหน้าของมวลชนเหล่านี้แม้ว่าจะมี สิ่งที่อาจจะเห็นต่างกันแล้วก็ขณะเดียวกันอาจารย์นิธิก็ได้ประเมินนะครับว่ามีหลายเรื่องหลายประการทีเดียวที่พรรคเพื่อไทยเอง ก็ดูจะมีแนวโน้มที่จะไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องหรือความต้องการของมวลชนที่เป็นผู้ที่สนับสนุนให้ก้าวขึ้นมาจนกระทั่งสามารถมีอำนาจในทางการเมืองได้นะครับแล้วก็ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าจับตามองในอนาคตที่ยาวไกลออกไป ว่าจะเป็นเรื่องในลักษณะที่เพียงยุทธวิธีที่พรรคเพื่อไทยจำเป็นที่จะต้องประคับประคองเพราะว่าจะต้องมีการประสานประโยชน์ในฐานะที่เป็นรัฐบาล นะเนื่องจากฝ่ายต่างๆนั้นเนี่ยก็มีข้อเรียกร้องที่อาจจะแตกต่างไปจากมวลชนที่เป็นฐาน เสียงที่แท้จริงของพรรคนะครับแต่ว่าถ้าประเด็นนี้ ถ้าก้าวล่วงเข้าไปถึงประเด็นที่เป็นยุทธศาสตร์แล้วอาจารย์นิธิก็ดูจะขมวดปมไว้ในตอนจบของบทความไว้น่าสนใจนะครับว่าเมื่อถึงทางตันนั้นวิธีที่จะหาทางออกนั้นดูเหมือนว่าจะมีเพียง2วิธีเท่านั้น ทางแรกนั้นก็คือระเบิด นะเพื่อที่จะหาทางออกไปแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือพยายามที่จะฝ่าออกไปอย่างสงบ จนถึงขณะนี้อาจารย์นิธิมองว่าในประการที่2ก็คือพยายามที่จะค่อยๆหาทางออกอย่างสงบนั้นยังไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุปัจจัยที่จะชี้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการจบบทความข้อคิดเรื่องนี้ที่ ท่านที่อยากจะอ่านรายละเอียดก็คงจะไปลองติดตามอ่านกันได้นะครับส่วนอีกมุมมองหนึ่งเป็นมุมมองของท่านอาจารย์เกษียณ เตชะพีระนะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็วิพากษ์ กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยเฉพาะท่าทีล่าสุด ที่มีการประกาศเป็นมติหลังจากการประชุมชุมนุมกันที่สวนลุมพินีเมื่อล่าสุดนี้นะครับ โดยอาจารย์เกษียณเนี่ยก็บอกว่าเห็นได้ชัดนะครับว่าในขณะนี้ แนวทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของพันธมิตรนั้นมีความเปลี่ยนแปลง แตกต่างจากการเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นนะครับโดยเฉพาะการ ที่โค่นล้มรัฐบาลพรรคพลังประชาชนได้ถึง2ชุดติดต่อกัน นะ เพราะว่ามีเงื่อนไขปัจจัยที่อาจารย์เกษียณบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ท่าทีล่าสุด ของพันธมิตรนั้นเป็นท่าทีที่อาจารย์เกษียณใช้คำว่าเป็นการปรับตัวตั้งมั่นเชิงยุทธวิธีเพื่อรับกระแสต่ำ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นภาษาของนักยุทธศาสตร์ยุทธวิธีพอสมควรทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอาจารย์เกษียณก็ตั้งข้อสังเกตว่าแม้ว่าโดยแนวทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีจะมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแต่ว่าท่าทีของผู้นำ นะโดยเฉพาะผู้นำบางท่านนั้นเนี่ยก็ยังเป็นท่าทีที่ อาจจะยังแสดงความสุดโต่งนะมีวาทกรรมต่างๆที่ก็ยังยึดติดอยู่กับเรื่องของความคิดหรือว่าท่วงทำนองเดิมๆนะซึ่งอันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเปลือกนะแต่ว่าแนวทางจริงๆหรือว่าเนื้อหาจริงๆนั้นก็คงจะเป็นอย่างที่อาจารย์เกษียณได้ประเมินนะว่าในขณะนี้พันธมิตรเองก็คงจะยังไม่มีการประกาศชุมนุมใหญ่อย่างที่ได้เป็นมติล่าสุดนะครับ ส่วนนอกจากนี้ก็ยังมีการวิพากษ์ พรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาธิปัตย์นะก็ต้องเรียนแหละครับว่าค่อนข้างจะเป็น มุมมองที่พรรคประชาธิปัตย์ อ่านแล้วก็คงจะเจ็บกระดองใจกันพอสมควรนะครับเพราะว่าอาจารย์นิธิประทานโทษครับอาจารย์เกษียณนั้นเนี่ย ก็วิพากษ์เอาไว้หลายข้อหลายประการทีเดียว แล้วก็เป็นภาษาเป็นสำนวนที่ ค่อนข้างจะเฉพาะตัวของท่านอาจารย์เกษียณนะครับใครได้อ่านบทความแล้วก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีละว่าอาจารย์เกษียณนั้นท่านก็เป็นเจ้าของสมบัติสำนวนที่สวิงสวายพอสมควรท่านหนึ่งทีเดียวนะครับ อาจารย์เกษียณวิพากษ์พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะฝ่ายค้านไว้อย่างนี้นะครับต้องขออนุญาตพรรคประชาธิปัตย์อ่านจากที่อาจารย์เกษียณโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับ บอกว่าด้วยความอิจหนาระอาใจคนของประชาธิปัตย์ที่ออกมาพูดแต่ละครั้ง แต่ละคำในระยะหลังๆนี้มีแต่สะท้อน 1. ความสิ้นท่าหมดปัญญาที่จะหาประเด็นค้านรัฐบาลซึ่งแทนผลประโยชน์ของประชาชนส่วนข้างมากอย่างแท้จริงนะ 2. เกาะติดกับกลุ่มสังคมกลุ่มอุดมการณ์เฉพาะถิ่นสุดโต่งสุดขั้ว อันเป็นลูกค้าขาประจำวงแคบๆเก่าๆของตนไม่ปรับตัวไม่ขยับขยายออกไป นะแล้วก็3ท่าทีแอนตี้ประชาธิปไตยลึกๆที่หวาดระแวงเสียงข้างมากพร้อมจะหันไปใช้อำนาจนิยมเพื่อกำราบสิทธิเสรีภาพของผู้ที่มีความเห็นต่างที่ท้าทายฐานความคิดความเชื่อของพรรคตน นะแล้วก็ประการสุดท้ายประการที่4บอกว่ามีความอินซีเคียวนะทางการเมืองลึกๆไม่มั่นคงไม่มั่นใจว่าจะมีวันที่พรรคตนจะได้กลับมาชนะการเลือกตั้งกุมเสียงข้างมากในสภาได้อีกครั้งหรือไม่ถ้าเดินตามกลไกเลือกตั้งปกตินะก็ถือว่าเป็นข้อวิจารณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวพรรคประชาธิปัตย์จะตอบโต้อย่างไรก็ว่ากันไปนะครับเอาละครับนี่ก็คือเรื่องของการเมืองที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร ทั้งมวลชนคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยนะฮะที่เป็นซีกรัฐบาลแล้วก็พันธมิตรรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายค้านในขณะนี้ก็ถือว่ามองทั้งสองด้านจากมุมมองของสองอาจารย์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรามีแขกที่จะสนทนากันเรื่องที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้นครม.มีมติที่น่าสนใจครับสักครู่กลับมาครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับครม.ก็ได้มีมติเห็นชอบในแผนป้องกันน้ำท่วมเราจะไปติดตามเรื่องนี้ในรายละเอียดกับท่านกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำหรือกยน.นะครับดร.ปิติพงศ์พึ่งบุญ ณ อยุธยาตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับดร.ปิติพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.ได้อนุมัติแผนป้องกันน้ำท่วมในรายละเอียดนี่มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจครับท่านครับ
ก็คงจะมี 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ย เรื่องโครงการ ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการกบอ.ซึ่งตั้งโดยระเบียบสำนักนายกใหม่มาพร้อมๆกับกนยอ
ครับ
มีอันย่อเยอะหน่อย
อันหนึ่งนี่บริหารจัดการอันหนึ่งนี่คุมเรื่องนโยบายนะครับ
ครับกนยอนี่คุมนโยบายกบอ.ก็คุมเรื่องการบริหารจัดการ
ครับ
ซึ่งก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรื่องโครงการต่างๆนี่ก็คงจะต้องผ่านกบอ.แล้วก็ผ่านกนยอ.แล้วก็เข้า
ครม.
ไปที่ครม.เลย
ครับครับ
ครับ ส่วนกนช.เดิมก็คงจะเป็น ที่ปรึกษาต่อไปครับ ก็คราวนี้เนี่ยก็มีโครงการเข้าไปเยอะนะครับประมาณ 24,000 ล้านบาท
ครับ
ก็เป็นโครงการที่ ทางกระทรวง ต่างๆเนี่ยเห็นว่าเป็นโครงการเร่งด่วนทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็รัฐบาลก็ได้เขาจะเห็นชอบไปแล้วนะครับแต่ว่าในชั้นของการประชุมของกนยอ.เนี่ย
ครับ
ก็ให้ไปทำแผนปฏิบัติการมา สำหรับโครงการทั้งหมดที่อนุมัติไปในคราวนี้
ครับฮะ
เพราะว่าที่ท่านนายกท่านเป็นห่วงเนี่ยก็มีอยู่สองเรื่อง ก็คือไอ้เรื่องของการเกี่ยวพันกับน้ำท่วมเนี่ยมันมีโครงการที่น้อยไปหลายครั้งแล้วในต่างกรรมต่างวาระนะฮะ
ครับ
ท่านอยากจะให้พวกผมเนี่ยไปดูว่า ไอ้ความ เชื่อมโยงของโครงการต่างๆเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเพียงใด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำแผนที่นะฮะ แล้วก็แสดงที่ตั้งโครงการแล้วความเชื่อมโยงระหว่างโครงการต่างๆหลายอัน เพื่อจะให้ดูว่าความสอดคล้องของมันเนี่ย มีมากหรือไม่เพียงใดนะฮะ
ครับ
มีอันไหนขัดกันหรือว่าจะเป็นปัญหาในการดำเนินการหรือไม่
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยซึ่งผมเองเนี่ยให้ความสำคัญมากก็คือว่า โครงการทั้งหลายเนี่ยมันเร่งด่วนทั้งนั้นน่ะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเมื่อไหร่มันจะเสร็จ <laughs> นะ
อืม
เมื่อไหร่มันจะเสร็จนี่
คำว่าเร่งด่วนนี่ก็ดูจะมีเงื่อนเวลาที่จำกัดใช่ไหมครับ
คือสำหรับผมเนี่ยซึ่งในชั้นของกนช.เนี่ยผมเป็นประธานคณะอนุกรรมการเรื่องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วน ซึ่งก็หมายความว่างานทุกอย่างเนี่ยมันควรจะเสร็จภายในพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาช้าสุดนั้นนะฮะก่อนน้ำจะมา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการส่วนใหญ่ซึ่งเราอนุมัติไปในชั้นนั้นเนี่ยเราเห็นชอบไปในชั้นนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ปรับปรุงของเดิมขุดคลองเสริมแนว
อืม
ลอกสิ่งกีดขวางต่างๆ
ครับ
สร้างความสามารถปั๊มน้ำเครื่องผลักดันน้ำต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นงานง่ายทำได้เร็ว
ครับ อืม
แต่ในชั้นหลังเนี่ย โดยที่ท่านนายกต้องไปราชการต่างจังหวัดและต้องไปต่างประเทศเนี่ยก็มีการ ตกลง ที่จะทำการป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
โครงการระยะหลังๆนี้ก็ จะเข้ามาในลักษณะเป็นโครงการที่จะสร้างคันกั้นน้ำเจ้าพระยา
อืม
สร้างคันตามแนวถนนนะครับ
ครับ
ย้ายแนวคันพระราชดำริ ย้ายประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
โอ้ครับ
ยกคันดินต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ย ทางผมเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย แล้วก็ท่านนายกด้วยก็ได้สั่งการไปว่า อยากจะรู้ว่าอันไหนมันจะเสร็จยังไง
โอ้เพราะว่าดูแล้วหลายโครงการนี่ไม่น่าจะทำได้เสร็จในระยะเวลาสั้นๆนะครับ
เพราะว่า เขายืนยันว่าคงจะทำได้แต่นี้เราก็คงจะต้องไปตรวจสอบแผนปฏิบัติการอีกครั้งหนึ่งว่ามันเสร็จหรือไม่ยังไงเพราะว่ามันเกี่ยวอย่างนี้คุณไพศาล
ครับ
ถ้าเผื่อว่าทำเสร็จเนี่ย วิธีการบริหารจัดการน้ำก็ต้องเป็นอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าทำไม่เสร็จ วิธีบริหารจัดการน้ำก็ต้องเป็นอย่างหนึ่ง
อืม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 
เพราะว่าโครงสร้างของการทำงานมันไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า เพราะมันเกี่ยวกับระบบป้องกันอยู่
เพราะฉะนั้นสองประเด็นนี้ก็ คงเป็นโจทย์ที่สองอาทิตย์ต่อไปเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็นัดประชุมแล้วขอให้ทางฝ่ายเลขานุการเนี่ย
ครับ
เขาได้ช่วยทำมาก็คือประเด็นที่เกี่ยวกับความเชื่อมโยงแล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวกับช่วงเวลาในการปฏิบัติงานครับ
ครับ ครับฮะ
ครับ
เห็นว่ามี3โครงการที่ขอให้ยกออกไปก่อนก็คือ2โครงการนี่เป็นเรื่องของ Street Canal นะที่จะสร้างเป็นคลองระหว่างถนนเข้าใจว่าจะเป็นพุทธมณฑล
ครับ ครับครับครับ
สาย 4สาย5ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็จะมีทางยกระดับที่จะต่อเชื่อมไปถึง
ครับ
เพชรเกษมเลย21กิโลอันนี้จะยกออกไปก่อนใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ก็จะต้องไปพิจารณาว่า กรอบ ของวงเงินที่จัดไว้เนี่ย300,000 ล้านเนี่ยมันตรงหรือไม่อย่างไรนะฮะ
โอ้ฮะ
แล้วก็ คือการเบิกเงินจ่ายเงินตามวิธีการงบประมาณไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือไม่เนี่ย มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาของการที่จะใช้เงิน ถ้าอยู่เวลาอยู่ดีเราเอาเงินมากองไว้มันก็เสียดอกเบี้ยเสียอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเงินกู้ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเวลาของการก่อสร้างจริงๆเนี่ยมันคงต้องมาตรวจดูว่ามันเหมาะสมเมื่อไหร่แค่ไหนเพียงใด เพราะว่าอย่าลืมว่าขณะนี้เรายังมี2โครงการอยู่2โครงการซึ่งจะต้องใช้เงินนะครับ
ครับ
ก็คือโครงการที่จะชดเชยให้กับผู้ที่จะ มีน้ำท่วมในกรณีที่เราต้องดึงน้ำส่วนหนึ่งไว้ใช่ไหมครับ
พื้นที่แก้มลิงทั้งหลายนะครับ ครับครับเข้าใจครับ
อันนี้เนี่ยต้องจ่ายค่าอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่จะมีการ จัดการในเรื่องของการเผชิญเหตุต่างๆเช่นการซ้อมการอพยพการมีคลังเครื่องมือการทำให้ชาวบ้านเข้าถึง อาหารแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคได้โดยสะดวกเหล่านี้เป็นต้น
ครับ ครับ ฮะเอาละครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันต้องรีบทำครับ
ฮะเอาละครับคงจะได้ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับดร.ปิติพงศ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.ปิติพงศ์พึ่งบุญณ อยุธยานะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ มีข่าวที่ดูจะสร้างความสับสนพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนน้ำมันนะครับว่ากองทุนน้ำมันจะดำรงอยู่ต่อไปหรือว่าจะมีการยกเลิกกันหรือไม่ ถ้าหากว่ายกเลิกแล้วบรรดา ก๊าซ LPG ที่จะต้องมีการอุดหนุนราคากันอยู่นั้นจะทำอย่างไรจะปล่อยให้ลอยตัวขึ้นไปจนกระทั่ง แม้กระทั่งก๊าซหุงต้มที่ใช้ในครัวเรือนก็จะต้องมีการปรับราคาสูงขึ้นไปด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ตามมาพร้อม ประมาณทีเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้มีข้อมูลที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยโดยท่านผู้ว่าการธนาคาร ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลได้แถลงนะครับว่าทางธนาคารเองก็ได้มีการศึกษาเรื่องของภาวะราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งไปดูว่าจะมีผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อ ซึ่งเราก็มีเป้าเงินเฟ้อที่ตั้งเอาไว้นะครับว่าจะกระทบต่อเป้าเงินเฟ้อที่ตั้งไว้หรือไม่นะถ้าแน่นอนครับถ้ากระทบก็คงจะมีผลต่อเรื่องของอัตราดอกเบี้ยมีผลต่อเรื่องอะไรต่างๆที่จะเป็นนโยบายทางการเงินอีกมากมายทีเดียว ก็ปรากฏว่าจากข้อมูลนั้น ดร.ประสานเนี่ยบอกว่าในขณะนี้ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยเคยประมาณการโดยใช้สมมุติฐานราคาน้ำมันดิบดูไบ ที่เป็นราคาที่ ตลาดน้ำมันบ้านเราใช้อ้างอิงเป็นสำคัญนะครับราคาเดิมนั้นเนี่ยกำหนดไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ103เหรียญต่อบาร์เรลแต่ในขณะนี้เนี่ยราคาน้ำมันดิบดูไบก็ขยับขึ้นมาถึง120เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบทดสอบภาวะวิกฤตหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น stress test นะ ซึ่งก็ได้ทำมาแล้วโดยตั้งสมมติฐานว่าถ้าหากว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ นะจึงจะไม่กระทบต่อเรื่องของเป้าเงินเฟ้อที่ตั้งไว้ปรากฏว่า ดร.ประสานเนี่ยบอกว่ารับได้ถึง140เหรียญต่อบาร์เรลนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ ว่าถ้าถึง140เหรียญต่อบาร์เรลแล้วเชื่อว่าผลกระทบโดยเฉพาะต่อเรื่องของเป้าเงินเฟ้อ อันจะมีผลไปถึงเชื่อมโยงไปถึงอีกหลายๆเรื่องนั้น ก็ยังไม่น่าห่วงนะฮะ คราวนี้กลับมาดูเรื่องของกองทุนน้ำมันนะครับกองทุนน้ำมันในขณะนี้ก็เรากู้เงินเป็นวงเงินไว้แล้ว 30,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนั้น สิ่งที่จะต้องคำนึงก็คือว่า 30,000 ล้านบาทที่กู้มานั้นจะต้องหาทางชดใช้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของการเก็บเงินเข้ากองทุนซึ่งขณะนี้เก็บจากผู้ใช้น้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์แล้วก็ดีเซล นะเบนซินแก๊สโซฮอล์ขณะนี้เก็บลิตรละ2บาทดีเซลก็เก็บลิตรละ60สตางค์ นะถ้าหากว่าจะยกเลิกกองทุนน้ำมันหมายความว่าจะลดการภาระการจัดเก็บตรงนี้หรือไม่นะถ้าลดการจัดเก็บตรงนี้ก็หมายความว่าจะต้องคิดต่อไปครับว่าแล้วแก๊ส LPG หรือก๊าซหุงต้ม แม้ว่าขณะนี้จะมีการปรับราคาในส่วนของที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมปรับกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็มีโครงการที่จะปรับต่อเนื่องกันไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันก๊าซ LPG แล้วก็รวมทั้ง NGV ก็มีโครงการที่จะปรับราคาขึ้นด้วยนะฮะตอนนี้ก็มองกันไปว่าอาจจะจำเป็นต้องถึงขั้นต้องปรับในส่วนของครัวเรือนด้วยหรือไม่นะถ้าปรับส่วนครัวเรือนประชาชนที่มีรายได้น้อยผู้ที่มีความจำเป็นรับภาระเรื่องราคาก๊าซหุงต้มที่ขยับขึ้นไม่ได้จะมีมาตรการที่จะช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มที่ มีความยากลำบากอย่างไรนี่ก็จะต้องคิดโครงการเข้ามาต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ต้องพูดว่าประชาชนก็กำลังรอติดตามอยู่นั้นเนี่ยก็คือแผนเรื่องของพลังงานอย่างครบถ้วนเป็นระบบนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีพลังงานก็ดูเหมือนว่าประกาศว่าภายในเดือนมีนาคมนี้จะต้องประกาศให้รับทราบเราก็ลองติดตามดูก็แล้วกันครับแต่ขณะนี้ ไม่ว่าข่าวอะไรออกมาก็ฟังเรื่องของกรอบใหญ่แผนพลังงานอย่างเป็นระบบที่ท่านรัฐมนตรีพลังงานจะประกาศนั้นเป็นอย่างไรเอาชั้นต้นตรงนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาลงในรายละเอียดกันจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรก็คงจะ ว่ากันได้ถนัดแล้วครับในตอนนั้นเอาละครับวันนี้ก็หมดเวลานะครับของรายการถอดสลักข่าวนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ